ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ชาติไทย เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไม้รักสมัคคี ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาตินี้ เพื่อประเทศไทยทวีชัยชโย
กล่าวบทสวดมนต์พร้อมกันครับ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti.
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสัพภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยอาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ กล่าวบทแผ่เมตตาตามข้าพเจ้า สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
อเวราโหตุ
อเวราโหตุ
อัพยาปชาโหตุ
อัพยาปชาโหตุ
อนีฆาโหตุ
อนีฆาโหตุ
สุขีอัตานังปริหารันตุ
สุขีอัตานังปริหารันตุ
สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
ชาติของเรา
ชาติของเรา
เป็นไทยอยู่ได้
เป็นไทยอยู่ได้
จนถึงทุกวันนี้
จนถึงทุกวันนี้
เพราะบรรพบุรุษของเรา
เพราะบรรพบุรุษของเรา
เอาเลือด
เอาเลือด
เอาเนื้อ
เอาเนื้อ
เอาชีวิต
เอาชีวิต
และความลำบากยากเข็ญเขาแลกไว้
และความลำบากยากเข็ญเขาแลกไว้
เราต้องรักชาติ
เราต้องรักชาติ
เราต้องรักษาชาติ
เราต้องรักษาชาติ
เราต้องบำรุงชาติ
เราต้องบำรุงชาติ
เราต้องสละชีพเพื่อชาติ
เราต้องสละชีพเพื่อชาติ
เราต้องคุ้มครองชีวิต
เราต้องคุ้มครองชีวิต
และทรัพย์สินของประชาชน
และทรัพย์สินของประชาชน
กล่าวคำสัตย์ปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะจงรักภักดี
จะจงรักภักดี
ต่อชาติ
ต่อชาติ
ศาสนา
ศาสนา
พระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์
และรัฐธรรมนูญ
และรัฐธรรมนูญ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะยอมเสียสละ
จะยอมเสียสละ
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ทุกสิ่งทุกอย่าง
เพื่อระงับทุกข์
เพื่อระงับทุกข์
และบำรุงสุข
และบำรุงสุข
ให้แก่ประชาชน
ให้แก่ประชาชน
ตามหน้าที่
ตามหน้าที่
ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะปฏิบัติหน้าที่
จะปฏิบัติหน้าที่
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
และยึดศีลธรรมเป็นหลักประจำใจ
และยึดศีลธรรมเป็นหลักประจำใจ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะยึดมั่นในวินัย
จะยึดมั่นในวินัย
และรักษาไว้
และรักษาไว้
ซึ่งระเบียบแบบแผนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งระเบียบแบบแผนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะเชื่อฟังคำสั่ง
จะเชื่อฟังค
ของผู้บังคับบัญชา และจะปกครอง ผู้ใต้บังคับบัญชา ด้วยความเที่ยงธรรมอย่างเคร่งครัด
ด้วยความเที่ยงธรรมอย่างเคร่งครัด
ข้าพเจ้า จะประพฤติปฏิบัติตน
จะประพฤติปฏิบัติตน
เป็นข้าราชการตำรวจที่ดี
เป็นข้าราชการตำรวจที่ดี
ตามรอยเบื้องยุคลบาท
ตามรอยเบื้องยุคลบาท
กล่าวอุดมคติตำรวจพร้อมกัน เคารพเอื้อเฟื้อต่อหน้าที่
กรุณาปรานีต่อประชาชน
อดทนต่อความเจ็บใจ ไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบาก
ไม่มักง่ายในลาภผล มุ่งบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่ประชาชน ดำรงตนให้ยุติธรรม กระทำการด้วยปัญญา รักษาความไม่ประมาทเสมอชีวิต
บาทบุญญาดิเรก เอกบรมจักริน พระสยามินทร์ พระยศยิ่งยง เย็นศิราเพราะพระบริบาล คุณพระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุขสา ขอบันดาลพระประสงค์ใด ทรงสนิทดังหวังหฤทัย ดุจจะถวายชัย ชัยโย